ช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับวันนี้เราอยู่ที่ระยองกรีนวัลเล่คันทรีคลับนะครับวันนี้นะครับอยู่กับโปรเด่นครับสวัสดีครับโปรเด่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับปาล์ม
วันนี้โปรเด่นเนี่ยเป็นเจ้าพ่อสายอุปกรณ์นะครับวันนี้โปรเด่นวันนี้มีอะไรมาแนะนำดีกว่า
วันนี้นะครับก็เป็น generation ใหม่นะครับของ Speeder NX ชื่อว่า NX Green นะครับ
ครับเอ๊ะเรารายการเราเคยทำไปครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นตัวสีฟ้าๆไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ตัวนี้ได้มีการปรับปรุงค่า torque ใหม่นะครับ เทคโนโลยีเดิมก็คือ variable torque core นะครับ คือค่า torque ของแต่ละส่วนของก้านจะไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นแบรนด์แรกที่ทำนะครับ
ครับ หมายความว่ามันไล่มาเลยครับประเด็น
ส่วนตัวนี้ ใช่
ความแข็งเนี่ยพูดง่ายอ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับ มันจะต่างกันครับ ค่า torque ต่างกัน
อ๋อ
ตัวนี้มันส่งผลให้จังหวะการที่เรา downswing ลงมาเนี่ย ก้านมันลดอัตราการบิดตัวได้เยอะ ครับ ทำให้มุมเหินที่เหมาะสม speed ที่เหมาะสม เพิ่มความเร็วลูกขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้ตัวเขียวเนี่ยมันต่างกับตัวฟ้ายังไงบ้างครับ
ของตัวนี้ หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าตัวเขียวต่างกับตัวฟ้ายังไงก็คือตัวเขียวเนี่ยเขาปรับปรุง
ครับ
flight ball ให้ต่ำลง ตัวฟ้าเนี่ย ปลายก้านเขาจะมีความอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นจังหวะที่เขา Impact อ่ะเขาจะมีการสะบัดลูกเพื่อช่วย carry แต่
อ๋อจะได้ความโด่งมากขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ carry ได้ไกลขึ้น แต่ตัวเขียวเนี่ยครับเขาทำให้ flight ball ต่ำลง spin ต่ำลง เพราะฉะนั้นลูกจะพุ่งฉีดมาก
สายตีวิ่ง
ถูกต้องครับตกแล้วจะวิ่งอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตี draw เนี่ยโอ้โห วิ่ง spin อีกเยอะเลยเพราะลูกจะพุ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ spin น้อยใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าในการที่ท่านนักกอล์ฟจะตีตัวไหนก็ต้องมาดู speed ของท่าน ใช่ไหมฮะ
Character การตีของเขาใช่ครับ
character การตี ดู speed ดูการตีตีโด่งหรือยังถ้าตีไม่ค่อยโด่งเอาตัวฟ้าช่วยแต่ถ้าตัวนี้สำหรับท่านที่ตีโด่งจนเกินไป
ตัวฟ้าดีกว่าใช่
ระยะไม่ค่อยได้
ใช่
ตัวนี้น่าจะดีตอบโจทย์
ถูกต้องครับ
แล้วตัวนี้สเปคมีอะไรบ้างครับโปรเด่น
พุ่งกว่า มีตั้งแต่ 40 R2 ไปจนถึง 70 เลยครับ
40R 70
70x
70X เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โหแล้ววันนี้ที่เราถืออยู่เป็นตัวอะไรฮะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เองครับ 60x ครับ
ครับโหก็เรียกได้ว่า
ไม่เป็ น Japan Spec ที่ไม่แข็งนะครับ ไม่กระด้าง ตีสบายครับ
แล้วตัวนี้ feeling ที่จะให้ในการที่ตีแล้วนักกอล์ฟจะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีทดสอบกันมา
มันให้ feeling ที่แบบว่า smooth ครับ
ครับ
ตีนี่คือก้านมันช่วยดีดแบบนุ่มนวลนิ่ง
คือเรียกได้ว่า
แม่นยำ
นุ่มแต่ว่าในการที่มันสะบัดลงมามันไม่ได้มาเป็นแบบสะบัดอย่างนี้มันจะมาไล่มาสวยๆอย่างนี้อ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่
ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าได้ลองมาเรียกได้ว่า 3-4 หลุมนะฮะ
ครับ
ตีหลุมละ2ลูกเลยเพื่อจะได้รู้ feeling นะครับ
อืม
โปรเด่นบอกว่าอยู่ทุกดอกเลยของผม
<chuckles>
คือต้องบอกว่าบางทีไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันทำให้ช่วยให้เราพัฒนาเกมกอล์ฟได้ยังไงนะครับจะบอกเลยว่าผมตีเนี่ยอันนี้เป็น
ครับ
60x นะครับ
ครับ
แต่ว่าพอตีเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าผมตี speed ธรรมดาเนี่ย มันก็จะมาช่วยตบให้รู้สึกว่าลูกมันเข้าไปพอดีแล้วมีอยู่ลูกหนึ่งผมตีเบาๆแต่มันโดนไม่ดีเลยมาดูแถวๆคอท่านผู้ชมแต่มันก็กลายเป็นว่าลูกมันก็เลี้ยวเข้ามาแฟร์เวย์อีกผมก็เอ๊ะชักยังไงละ พอต่อมาผมเลยใส่เลยโปรเด่น
อืม
ใส่ไปโดนเต็มๆโอ้โห feeling ที่ได้เนี่ย มันรีดลูกดีมันมีความพุ่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนตัวเลยรู้สึกว่ามันเกี่ยวไหมโปรเด่นที่ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ลูกไหนที่เราเร่งอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะช่วยทำให้ก้านอ่ะมา match กับการสวิงของเราได้พอดีแต่ลูกไหนเราตีเบามันก็จะมาช่วยตบให้มันพอดีเหมือนกันเกี่ยวไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยี Variable Torque Core ตัวเนี้ย ครับ
Variable torque
ส่วนกลางกับส่วนปลายตรงเนี้ย torque ไม่เท่ากันมันช่วยลดอาการบิดตัวที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเลย
ครับ ครับ
ครับ
คือรู้เลยว่ามันมีผลจริงๆเรียกได้ว่ามันมีความแปรผันไปความตาม
อืม
speed ความเร็วของท่านนักกอล์ฟด้วยส่วนหนึ่ง ด้วยไหม
มันก็มีส่วนครับ เรียกได้ว่ามันช่วยทำให้การตี smooth ขึ้น
ครับ
นิ่งขึ้นดีกว่า spin ลดต่ำลงครับ
spin ต่ำลงด้วย
ใช่ใช่
เพราะของผมเคยลองตัวสีฟ้าแล้วนะครับของโปรเด่นเนี่ยผมจำได้ว่าตัวนั้นอ่ะมันยังมีความอ่อนไปนิดนึง
ครับ ครับ
แต่ตัวเนี้ยท่านผู้ชมผมใส่กับไม่ใส่มันก็เดิน
อืม อืม
คือผมว่าส่วนตัวเนี่ยปกติผมจะตีสั้นกว่าโปรเด่นอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้หลุมเมื่อกี้เทียบกันชัดๆเลยโดนกับโดนเท่ากันเลย
ครับ อืม
จริงๆเขาไม่ตีไกลกับผมนี่เองไม้เขาดีกว่าผม <laughs> ไม่ใช่
ครับครับ
นะครับการช่วยจริงๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าโปรเด่นถ้าท่านที่สนใจ
อืม ครับ
อยากได้ก้านตัวนี้
อืม
จะติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ติดต่อได้จากบริษัทกอล์ฟชาร์ปเอเชียหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำนะครับทั่วประเทศไทยได้เลยครับตอนนี้
อ๋อมีวางตามร้านทั่วๆไปด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีทุกจังหวัดเลยไหมอย่างนี้
มีทุกจังหวัดครับ
อ๋อเรียกได้ว่าหาได้ง่ายแสดงว่าตอนนี้ตัวนี้
ครับ
วางตลาดแล้ว
วางตลาดแล้วครับ
เพิ่งร้อนๆเลยไหมฮะวางร้อนๆเลยไหม
ประมาณสักเกือบเกือบ2 เดือนแล้วครับ
เกือบ2 เดือนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้ก็ถือว่าท่านผู้ชมครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าก้านตัวนี้
อืม
น่าเล่นแล้วราคาโอเค
ใช่ครับที่ญี่ปุ่นตัวนี้NX
นะ
นี่นิยมมากนะครับ
ครับ
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่คนญี่ปุ่นนิยมมากเลย เหมาะกับ Smooth Swinger Style ครับตัวนี้ อ่า
Smooth Swinger Style ผมเนี่ยเป็นคนตีใส่ได้นิดหน่อย
ใส่ได้ นะครับ
swinger ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าโอเคเลย
ใช่ แล้วสเปคเขามีตั้งแต่ 40 R2 ขึ้นมาจนถึง 70X เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่สุภาพสตรี
senior เด็กก็มีนะเด็กวัยรุ่น
ใช่ senior เด็กจนถึงใช่จนถึงโปรใช้ได้หมดครับ มีสเปคให้เลือกหลากหลายเลยครับตัวนี้
โอ้ ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมน่าสนใจมากนะครับยังไงก็ไปติดตามนะครับจากเบอร์ด้านล่างที่โปรเด่นได้ให้ไว้นะครับแล้วก็เชื่อว่าโปรเด่นจะนำอุปกรณ์ดีๆแบบนี้มาให้เราชมกันในช่วงโปรช็อปแบบนี้บ่อยๆ
ครับ ครับ แน่นอนครับ
นะครับขอบคุณโปรเด่นมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
แน่นอนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับ